ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะสวยงามแค่ไหนนะคะ สูตรผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่เห็ดสามอย่างนะคะ มีพรีไบโอติกตามธรรมชาตินะคะ ก็คือ ช่วยเรื่องลำไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบอันนี้แบบตุ้มนะคะ จะแบบตุ้ม แบบทานได้เลย ก็คือไปถึงก็แกะ ถุงแล้วก็ทานได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ตู้เย็นไว้ ก็จะเก็บได้นานประมาณ สามถึงห้า วัน นะคะ ถ้าอยู่ในตู้เย็นจริงตั้งแต่วันที่ส่งถึงนะคะ ก็จะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ของเราไม่ผสมสารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ตู้เย็นไว้อะจ้ะ คือผลิตจากเห็ด ปลอดสารนะคะ เห็ดปลอดยาฆ่าแมลง จะแบบว่าเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ นี่ก็คือลูกค้า ลูกค้าสั่งนะคะ ลูกค้าสั่งมานะคะ ก็จะแบบสั่งทีเยอะมากเลย จะแบบตุ้มจะแบบสวยนะคะ อันนี้ของเราจะ บรรจุเป็นถุงสุญญากาศ ซึ่งจะเก็บได้ความสดความแบบอร่อยได้นานนะคะ แหนมเราจะไม่ ผสม อ่าเขาเรียกน้ำส้มสายชูนะคะ ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเราจะให้เปรี้ยวธรรมชาตินะคะ ของเราจะแบบให้เปรี้ยวธรรมชาตินะคะ มันจะแบบมีแพ็คเล็กด้วย โอเคค่ะ ชอบกดไลค์นะคะ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนท่านไหนสนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปไว้นะคะ ก็ถ้าสนใจอยากจะทานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือทานเล่นหรือทานกับข้าวก็ได้นะคะ คือปรุงสุกทุกอย่างแล้ว แบบแท่งนี้จะต้องใช้ใช้ทอดก่อนนะคะ จะอร่อย ทานกับแตงกวาขิงซอยก็ได้ค่ะ พริกสดอย่างเงี้ยนะคะ ผัก ผักสดเครื่องเคียงได้หมดทุกอย่าง เป็นแหนมเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ โอเคค่ะ สวยๆค่ะ สวย